บทสวดมนต์พระคาถาและคาถาอาคม คาถาบูชาสมเด็จพระนเรศวร ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมมหาเรสวโกมหาเทโว สัคขมันโตพุทโธอะระหัง พุทธังอิทธิธัมมังอิทธิสังฆังอิทธิ อิทธิฤทธิอิทธิฤทธังมหาเทวังประสิทธิเต หุลุหุลูสวาหายะ พุทธพุทโธสยามะเทโวพุทธะ มหาลาโภมหาบารมีโกนะโมพุทธายะ มะอะอุอุอะมะนะมะพะทะยะถาพุทโมนะ สปะอิปิ อิติอิติสิ